อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง ตอนนี้กรมอุตุประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนได้ 3-4 วันแล้วพี่น้อง ก็ร้อนมากๆเลย ผมว่าไม่อยากออกไปไหนเลยพี่น้อง อยากจะอยู่ตามแถวร่มไม้แถวทุ่งไร่ทุ่งนา แต่ทุ่งนาก็ร้อนเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่านานี่เกี่ยวข้าวหมดแล้วเหลือแต่ ตอซัง ที่แห้งแล้งพี่น้อง ก็มีต้นไม้นี่แหละ ที่จะให้เรา สร้างความเย็นชุ่มชื้นให้เราได้ ตอนนี้ต้นไม้ผมก็ ออกดอกออก ไม้ป่านะออกดอกออก ไอ้นี่ได้ชนิดแหละพี่น้อง ประดู่ ประดู่ก็ดอกก็ยังโอ้โหยังมีอยู่นะพี่น้องยังเรื่องๆอยู่นะ ก็ไล่วันอยู่ ผมถ่ายให้ดูมันเริ่มออกดอกมาไล่เลยนะ ตอนนี้ก็ดอกก็ยังมีอยู่พี่น้อง แต่อาจจะมองไม่ค่อยชัด เพราะว่ามัน ใบอ่อนสีเขียวอ่อนเนี่ย ใบอ่อนเนี่ยสีเขียวอ่อน แล้วก็ดอกมันสีเหลืองก็จะใกล้เคียงอย่างนี้ ประดู่พี่น้อง10 ปีนะ10 ปีตึงยังมีดอกประดู่ป่าพี่น้อง เนี่ย ผมปลูกไว้10 ปีแล้ว มีดอกแล้วพี่น้อง เข้าปี10ลำต้นก็โอ้ ใหญ่โตเลยพี่น้อง แตกกิ่งไป กิ่งก็ทำฟืนได้ดีมากเลยประดู่ ไม้เนื้อแข็งทำฟืนได้ดี แล้วก็ใบอ่อนมันอย่างเงี้ยนะพี่น้องให้วัวให้ควายกินได้นะ เนี่ย หักไปให้วัวให้ควายเลย เป็นอาหารของวัวควายอีกไม่ต้องมาปลูกหญ้าเนเปียไม่ต้องอะไร ใช้ไม้ป่าใบไม้ยอดใบไม้อ่อน ผมก็ปลูกไว้หลายชนิด ไม้ป่า แต่ก็ ยังอยากปลูกอีกหลายชนิดอยู่ ก็มีประดู่มะค่าโมงแหละ มา พวกประดู่เนี่ย จะมีเยอะหน่อย นี่พี่น้อง นี่แตกใบอ่อนมาไหม เขี้ยว ขจี นี่จะพาไปดูมะค่าโมงกำลังเริ่มออกดอกอีกแหละพี่น้อง มะค่าโมง นี่ไก่ผมเอาเศษอาหารมาให้ไก่ ไก่มันก็ กินเศษอาหาร แล้วก็ออกไข่ออกตัวให้เราได้ ยามอดอย่างพี่น้อง ถ้าเราไม่อดเราก็ไม่ทำอะไร ฮะ <coughs> <coughs> วิถีชาวบ้านพี่น้อง นี่มะค่าโมง มันผลิใบอ่อนมาใหม่พี่น้อง แล้วก็กำลังจะแตก ดอกแตกช่อมาเลยนะ เริ่มยังมองไม่ค่อยเห็นดี เอ๊ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยมีอยู่ช่อหนึ่ง มองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง ไอ้ฝักเดิมยังร่วงไม่หมดเลยนะ มะค่าโมงอะ อันใหม่ก็กำลังจะออกช่อมาอีกอะ นี่บรรยากาศยามเช้า ไก่ก็ไปหากินที่ไหนมั่งก็ไม่รู้นะ มันก็เข้าป่าเข้าดงไป พี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติเลย เอาเศษอาหารมาให้มันบ้างนิดๆ หน่อยๆ ไม่ต้องขุดอาหาร อยู่รวมกับป่าได้เลย ถ้าเกิดปลูกป่าแล้วก็เอาไก่มาปล่อยได้นะพี่น้อง มันก็มีตั๊กแตนมีอะไรกิน ถ้ามีแหล่งน้ำด้วยยิ่งดีเลย ถ้ามีน้ำปุ๊บเนี่ย ตอนผมให้น้ำอะ มันก็จะมีแมลงอะไรมา ถ้าให้น้ำนะ แมลงมันก็จะกระโดด ไก่ก็จะมากินพวกแมลงหนอนอะไรเงี้ย เป็นวัฏจักรพี่น้อง แล้วก็ประดู่ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งนี้พี่น้อง ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็ออกดอกทีหลังพี่น้อง เพราะว่าผมให้น้ำทีหลัง มันแตกใบอ่อนทีหลังไง การออกดอกของมันก็คือว่าแตกใบอ่อนมา แตกใบอ่อนปุ๊บ ใบอ่อนเริ่มจะได้ใหญ่ๆ แล้ว คราวเนี้ยมันก็จะมีดอกติดมาเลยพี่น้อง ประดู่นะ มะค่าโมงก็เหมือนกัน มะค่าโมงก็ผลิใบอ่อนมา เวลาใบอ่อนสีกลายเป็นสีเขียวอ่อนๆ แล้ว มันก็จะมีช่อออกมาด้วย นี่ประดู่ แต่กิ่งนี่ไม่ติดนะ ดอกไม่ติด ไปติดกิ่งบนๆ นู้นพี่น้อง เนี่ยต้นเนี่ย นี่มันแตกใบอ่อนทีหลังไง ช่อมันก็จะติดทีหลัง นี่ก็เป็นอาหารของผึ้งอย่างดีเลยพี่น้อง ดอกประดู่อะ ผึ้งก็จะมาเก็บอาหารไปเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 นี่เดือน 4 แล้วพี่น้อง ค้างขึ้นเดือน 4 แล้ว นี่ก็ประดู่ ผมเอามาแซมมาเรื่อยๆ ยังไม่แตกใบอ่อน เพิ่งจะเริ่ม สร้างบรรยากาศอันเขียวขจีพี่น้อง มะม่วงก็มี มะม่วงก็ง่าย แต่ว่าถ้ามันโดนคุมไปแล้วมันก็จะมีลูกยากอะ ต้นนี้อร่อยพี่น้อง น้ำดอกไม้สีเขียว ผมชอบกินดิบตอนตูดเหลืองๆ นะ ตอนมันแบบใกล้ๆ จะเหลืองแล้วอะ โดนตะครบคุมแหละเดี๋ยวต้องแต่งกิ่งตะครบเพราะว่าตะครบนี่เป็นตะครบตัวผู้แล้วพี่น้อง ไม่มีดอกเอ้ยไม่มี ไม่ติดพ่นให้สักทีมีแต่ดอก แล้วก็ต้นมะขามแต้พี่น้อง มะขามแต้ก็ ไม้ทำเศร้ายังดี ถ้าเกิดมันเป็นแล้วมันรอดแล้วเนี่ยนะ โอ้โหไม่ต้องดูแลอะไรเลยเนี่ยปล่อยตามธรรมชาติเลย มาโตของมัน นี่มะขามโมง มะขามโมงต้นนี้ก็แตกใบอ่อนทีหลังพี่น้อง นี่ก็แตกช้ากว่าอันนู้นใบยังซี่ยังไม่เคี่ยวทั้งหมดเลยพี่น้องยังออกม่วงๆนั่นนิดๆมะขามโมง ต้นนี้ก็10 ปีนี่เพิ่งมาปลูก ครั้งแรกเลยเนี่ย ต้นไม้ที่ นี่ ดูกิ่งนี่โอ้โห ไม่สวยงามอะไรเลยพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า จะกวงหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นปุ่มฮะพี่น้อง <laughs> ก็ไม่รู้เลย แต่มันก็ มีฝัก มีกิ่งก้านให้เราล้มเงาแหละ แล้วก็ยังมีกาฟากที่นี่ต้นนี้ กาฟากก็ชอบ ต้นไม้บางอย่างนะพี่น้อง อย่างโซนบ้านผมเนี่ยต้นคูนเนี่ยมันชอบมากเลย ต้นคูนมันมีกาฟากเยอะ หรือว่าไงก็ไม่รู้นะ นี่โซนนี้พยุงพี่น้อง พยุงก็พี่ใบอ่อนมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องแตกช่อดอก เคี้ยวขจีเลยมันพี่ใบอ่อนมานานแล้วนะพยุง แต่ว่า ยังไม่มีช่อดอก ยังไม่เห็นเลยพี่น้อง แต่ถ้าเป็นชนิดอื่นนะมันพี่ใบอ่อนมาใบอ่อนเริ่ม ซี่เคี้ยว ยังไม่เข้มมันก็จะมีดอกติดมาเลย แต่อันนี้ ไม่มี ยังไม่มีช่อดอกพยุง ส่วนนี้ก็สะทอน สะทอนมี5ต้นพี่น้อง ก็ออกดอกมาแล้ว สะทอนก็จะมีดอกที่ ม่วงข้าวกับเขี้ยวข้าวพี่น้อง มี5ต้นแต่เห็นดอกมา4ต้น ต้นนี้ก็จะเป็นดอกม่วง ม่วงข้าวเนี่ยพี่น้อง ดอกจะเป็นดอกสีม่วงข้าว แต่ว่าร่วงหมดแล้วเนี่ย ร่วงเกือบหมดแล้ว ต้นม่วงข้าวนี่ ถ้าทองนี่เป็นไม้เนื้อดีเลยนะ ไม่ธรรมดา ราคาแรงอยู่ ส่วนต้นนี้ ดอกที่ มันจะเป็นเขียวข้าวนะ นี่กิ่งก้านมันก็ห้อยระยาง เอ้ย ระยามาเลยนะ นี่ ห้อยมาเลยนะ กิ่ง ไม่ค่อยพุ่ง ต้นนี้ก็จะเป็นดอกที่เขียวข้าว นี่ เอ้ย ต้นเนี้ย ส่วนต้นนี้สะท้อนเหมือนกัน ต้นนี้ไม่มีดอกพี่น้องปีนี้ นี่ยังไม่มีดอก เขามีดอกกันหมดแล้วเลย ต้นนี้ไม่มีดอก โอ้โห แต่โตก็เข้าเลย สูงก็เข้าเลย ถ้ามีดอกมันก็จะต้องเอาพลังงานมาเลี้ยงดอกเลี้ยงฝักนะ แต่ถ้าไม่มีดอกเนี่ย พลังงานก็จะต้องเลี้ยงลำต้น <coughs> คันจมูกพี่น้อง ถ้าถอน อันนี้ก็มีดอกละ ดอกม่วงข้าวอันนี้ อันนี้ดอกเขียวข้าว นี่ก็ประดู่ เอ้ย ชิงชัน ประดู่ มะเกลือ ขะโมงแดง พี่น้องแถวเนี่ย มาแซมใหม่ๆ ก็จะเน้นประดู่ทุก มีทั่วๆไปพี่น้อง ประดู่ นี่ต้นนี้ชิงชันพี่น้อง ชิงชันนี่ก็เป็นไม้สุดยอดเลย ก็พวกลักลอบตัดไม้ก็รองจากพยุงก็คือชิงชัน นี่ แตกใบอ่อนใหม่เลยพี่น้อง ใบอ่อนก็จะสีสวยงามเลย พวกปลูกก็เป็นแถว ชิงชัน 3 ปี โตช้าก็ประดู่นะพี่น้อง ชิงชันเนี่ย ในระยะเวลา 3 ปี ตรงนี้เป็นยางนาครับ พะยอม ฝนสิบๆ มา เมื่อวานมาดูว่ามีเห็ดป่ะ ไม่มีพี่น้อง ต้องฤดูฝนหรอ นี่พะยอม ยังไม่มีดอกเลยพี่น้องเข้าปีที่5เนี่ย หรือว่าใบอ่อนชุดนี้จะผ่าดอกมาด้วยไม่รู้นะ แตกใบอ่อนแหละต้นนี้ก็กิ่งห้อยๆแหละพี่น้องระยะระยะแหละห้อยระยะลงมาแหละ ก็เหมือนพวกซาถอนพวก ไอ้นี้เลย ห้อยๆลงมาเลยแล้วก็จะมีดอกเปล่า ถ้ามีดอกแล้วก็โอ้โห พยอมห้อมไก่เลยนะพี่น้อง มาขุดล้อมราคาดีสารพัดประโยชน์เลย เปลือกกินได้ เนื้อไม้แข็งแกร่ง ต้นนี้ก็ ขดเคี้ยวเลย นี่ก็ประดู ประดูก็แตกใบอ่อนละ นี่ พี่เริ่มแตกใบอ่อนละหลังจากที่ก้นมา ต้นนี้ก็สูงพี่น้อง มันกำลังจะแข่งกับต้นสัก ประดู5 ปี สูงปีเลยต้นนี้ วันเวลาผ่านไปแป๊บเดียวพี่น้อง ต้นไม้เรา โตไปเรื่อยนะ ต้นไม้โตไปเรื่อยแต่คนแก่ไปเรื่อย สดชื่นพี่น้อง สดชื่นเพิ่มเข้าไปทุกวันทุกวัน นี่ก็เป็นต้นแดงพี่น้อง พี่ใบอ่อนมาและ เริ่มพี่ใบอ่อนมาแล้ว ต้นนี้ก็ใบอ่อนเขียวขจีแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีช่อมีฝักมีดอก ตอนอายุกี่ปีพี่น้อง นี่ยังไม่มีเลยเข้าปีที่5เนี่ย นี่แดงอะออกใบม่วง เพิ่งจะใบอ่อนๆ ก็ ไม้สวยงามพี่น้อง ไม้ดีมีคุณภาพเลยแหละ แดง เขาก็ทำเสานะ หลายๆคนทำเสา อันนี้ก็มีงาม อันนี้มีสามงามเลย ต่อมาก็กระพี้ข้าวควายพี่น้อง กระพี้ข้าวควายก็เริ่มพีใบอ่อนมาแล้วทั้งที่ใบเก่ายัง สลัดออกไม่หมดเลยนะ <coughs> กระพี้ข้าวควายก็ต้นจะมีน้ำๆนะ ไอ้ไข่น้ำเลยพี่น้อง นี่ ไข่น้ำ ขายน้ำขึ้นมาแล้วก็ต้นก็จะค่อนข้าง แตกกิ่งยิกยักพี่น้อง กระพี้ข้าวควาย ใบก็จะคล้ายๆชิงชันแต่ใบมันจะเงาแข็ง มันเงาว่า ใบชิงชันจะอ่อนนุ่มว่าอันนี้จะแข็งการ เงามัน ชิงชันนี่ไม่แข็งการเงามัน คล้ายๆกัน ลำต้นแต่ลำต้นอันนี้ก็จะมีน้ำจะไม่ค่อยคล้ายกันอะไร เฮ้ยกระพี้ข้าวควายออกดอกแล้วครับพี่น้องใช่เปล่า เฮ้ย โอ้ย กระพี้ข้าวควายออกดอกแล้วพี่น้องโอ้โห ไม่ได้เดินมาดู3-4 วัน นี่ ดอกกระพี้ข้าวควาย สีขาว ดอกกระพี้ข้าวควายสีขาวเล็กๆพี่น้อง ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็โอ้โห ดอกไม้ ก็สวยงามทุกอย่างอยู่แล้ว นี่กระพี้ข้าวควาย ติดดอกแล้วครับ เข้าปีที่5ไม้เนื้อดี พอกระทะทอนเลยพี่น้องกระพี้ข้าวควายนะ ตุ้มๆดอกมันเนี่ย ตุ้มๆเนี่ย ดอกพี่น้อง กระพี้ข้าวควายนี่ก็ไม้เนื้อดี พอกับ เกตเดียวก็ท่าทอนเลย น้องๆพยุง4 ปีกว่า กระพี้ข้าวควายของเรา มีเมล็ดแล้ว นี่พี่น้องดูลำต้นกิ่งก้านมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นน้ำๆเนี่ย เป็นน้ำๆแล้วก็จะมีแตกยอดมาอีกเป็นน้ำปลายน้ำก็จะเป็นยอดมาอีกเนี่ย น้ำก็ไม่ได้แล่มอันตรายมากนะไม่ใช่ว่าแล่มแข้งปลายปลายไม่แล่มแข้งอะ กระพี้ข้าวควายเนี่ยตอนเลื้อยเขาจะได้กินโคลนสาบควายพี่น้อง ก็เลยเรียกกระพี้ข้าวควาย กินมันกิน เขาปีที่5มีดอกแล้ว น่าจะมีกันทุกต้นแหละ แทรกใบอ่อน จิ้วๆมาเลยใบเก้าก็ยังสลัดไม่หมดเลยพี่น้องกระพี้ข้าวควายปีนี้ ไม่ได้สลัดใบเก้าหมด ก็ ปลูกป่าเนี่ยก็ มีสิทธิ์ฟุก นะพี่น้อง ไอ้เรื่องทำเงินเป็นรายได้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะเรื่องรวยบูมเลยมันมีสิทธิ์ไหมมีนะ มีสิทธิ์ฟุกรวยนะ คือว่าถ้าเกิดเป็นต้นไม้ปุ่มอะพี่น้อง สมมติเราปลูกต้นไม้เป็นต้นไม้ปุ่มหมดโอ้โห ไม้มีราคา จาก คือเพิ่มมันเป็น10เท่าอะ จากไม้ธรรมดาเป็นไม้จากไม้ธรรมดากับไม้ปุ่มนะ ก็เท่ากับโอ้โห ถูก10เท่าถูกรางวัล10เท่าเลย ถ้าถูกสัก10ต้นล่ะ ปลูกที่ที่ยิ่งที่ยิ่งได้หลุนเยอะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องสร้างตอนหลังอะ แต่ว่าถ้าปลูกที่ที่ก็มีสิทธิ์หลุนไม้ปุ่มมีสิทธิ์หลุนไม้ด่างไม้แปลกต่างๆพี่น้อง ผมก็2 คูณ 4พื้นที่นี้ ทาง โซนตะวันตกของสุพรรณ นี่ผมปลูกไป เต็มแล้วแต่ว่ามันยังไม่โต ยังไม่ค่อยโตพี่น้อง ก็รอ น้ำฝนปีนี้แหละคงจะได้เห็นว่า ต้นไม้ที่มองไปเนี่ย นี่ต้นสักก็เหี่ยวเลยให้น้ำมาไม่ถึงโซนเนี่ยสู้ จะต้องจัดการระบบใหม่ ต้องท่อยิงตรงมาด้านนี้เลย ตรงดงกล้วยนั่นก็ ไม่สูงเท่าไหร่ ผมมีกล้วยเลยยังไม่ได้ตัดกล้วยเลย บันเทิงอะ ลืมตัดกล้วย เขาขึ้นซ่าน แม่ นี่สะเดาพี่น้องสะเดา5 ปีเต็มแล้ว สะเดา5 ปีเต็มก็ มีดอกแหละ มีช่อให้กินแหละแต่บางต้นนะพี่น้อง ยังไม่ดกอะไร นี่อันนี้ติดลูกแหละ สะเดา เห็นไหมเอ่ย มีลูกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้ เก็บ เม็ดไปขยายพันธุ์ได้แหละ เม็ดสะเดาเนี่ยก็ขายได้นะพี่น้องทำยา ยาฉีดฆ่าแมลงยาอะไรเงี้ยสะเดาเนี่ยมันเป็นรสขมไง นี่ติดลูกเนี่ย ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็ยังดี <coughs> สะเดาก็เหมือนจะมีสองสายพันธุ์นะพี่น้อง ดูเปลือกอันนี้นะ แล้วก็เปลือกอันนู้นพี่น้อง เปลือกเรียบกับเปลือกห้างพี่น้อง บางอันเปลือกเรียบบางอันเปลือกห้าง แต่ก็เนื้อไม้ก็เหมือนกันแหละพี่น้อง คล้ายๆกันแหละ สะเดา5 ปี มีดอกมีลูกแล้วขยายพันธุ์ได้แหละ5 ปีเต็มเนี่ยมีดอกมีลูกเยอะ แล้วแต่มันก็เริ่มมีตั้งแต่4 ปีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็รอลุ้น พยุงจะติดลูกติดดอก ใกล้หรือยัง พยุง รอพยุง รอดอก ยังไม่เห็นปุ่มเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าได้ปุ่มก็โอ้โห ถ้าได้ปุ่มก็ค่ายแก้จนเลย เข้าปีที่ 5 แต่พยุงมีดอกก่อนแล้ว มีดอกตั้งแต่ 4 ปีแล้ว ป่า ผสมผสานพี่น้อง ป่าเบญจพรรณ ป่าผสมผสานก็ป่าเบญจพรรณ แต่ต้องมีกอไผ่นะ ท่านชัยวัฒน์บอกว่าตัวบ่งชี้ก็คือกอไผ่ด้วย ภูเขาไหนป่าไหนที่มีกอไผ่ด้วยมีต้นไม้ด้วยนั่นแหละป่าเบญจพรรณ ถ้าป่าเต็งหลังจะมีต้นเต็งต้นหลังพี่น้อง เหมือนอยู่บนสันเขา ป่าเต็งหลังนะ ที่ผม อยู่เนี่ยทำเลที่ผมเคยเห็นนะ คือว่าขึ้นไปบนสันเขาจากป่าเบญจพรรณเนี่ยเดินไปเดินไปขึ้นไปสันเขาเดินไปแล้วก็จะไปเจอ โอ้โหใครจุดประทัด <laughs> จะไปเจอ ป่าเต็งหลัง มีแต่ต้นเต็งต้นหลัง แต่ตอนนั้นผมไปฤดูแล้งพี่น้องใบไม่มี ไปฤดูนี้เนี่ยผักหวานกำลังออกเริ่มออก โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม มีคุณธรรมพี่น้อง ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เบียดเบียนใครผม ขอเป็นกำลังใจ ให้ ท่านทำด้วย ความสุข ตลอดไปโอเคครับพี่น้อง